มีอีกเรื่องนึงใครเจอเนี่ยคงจะแบบว่าโอ๊ยกลุ้มใจอ่ะและไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
โอ้แล้วพูด ไม่รู้เรื่องด้วยเนาะ
ใช่เจอเพื่อนบ้านแบบนี้นะล่าสุดที่มีเป็นข่าวเป็นคราวกันอยู่นะเรื่องของป้ามหาภัยป้าเคาะ
เออ
ถ้าติดตามข่าวตามข่าวมีนี่ไหมที่เคาะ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 ไม่รู้เคาะอะไรพอแก
ตามอยู่ ก็ค่อยอย่างแล้วคิดว่าตัวเองไม่ผิดด้วยนะ <chuckles>
ใช่ นะคะเป็นเรื่องเป็นราวจนแบบโอ้โหคือมันเสียงเคาะนี่มันกังวานดังทั่วเลยนะ
เออ
เขาเรียกอะไรนะบางทีก็ยิ่งกว่าถูกหวยนะใครเจอเพื่อนบ้านดีก็เหมือนถูกหวยไปแล้วไปเจอเพื่อนบ้านแบบนี้มันนี่อ่ะเข้าเรื่องกันสักทีอันนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านสุดทนเหมือนกัน
ค่ะ อืม อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะในพื้นที่ของบางรักพัฒนานะคะอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะเพื่อนบ้านเนี่ยเขาสุดจะทนกับคุณมนุษย์ป้าท่านหนึ่งนะคะ ใจดีโปรยข้าวเลี้ยงนกแต่ว่าล้างขี้แมวหน้าบ้านแถมไปทำลายกล้องวงจรปิดเขาด้วยนะ
โอ้
นะคะเจ้าหน้าที่ เมื่อวานนะคะเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเลยแหละที่เขาต้องลงพื้นที่กันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยก็สุดจะทนแล้วเจอมนุษย์ป้าท่านนี้เนี่ยเตือนก่อนแล้วทำหนังสือมาก่อนแล้วแกก็ยังเหมือนเดิมนะคะแกเนี่ยใช้ทางสาธารณะซึ่งเป็นทางเชื่อมนะคะให้นกพิราบเนี่ยมากินอาหารน่ะอย่างเงี้ยเนี่ยที่เห็นเนี่ยซึ่งเวลาฝนตกนะแล้วก็อาหารมันเหลือเนี่ยแล้วมันชะมันกลิ่นขี้นก
โอ้
โอ้ยอยากให้พูด
นึกออก
เนี่ยดูดิแล้วมันบูดมันเน่าอ่ะเวลาฝนตกมันก็ไหลลงท่อระบายน้ำมันก็เน่าภายในท่อและอุดตันนะคะสร้างความเดือดร้อนเรื่องของกลิ่นรบกวนให้เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงอีกนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนบ้านใกล้เคียงเนี่ยเขาก็แจ้งทุกหน่วยงานเลยนะไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านเทศบาล เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอะไรต่างๆนะคะแต่ป้าแกก็ยังเหมือนเดิมอ่ะ
อืม
แกชื่อป้าศรี
ค่ะ
อายุ73ปี
ค่ะ
ถ้าที่เห็นในภาพก็คือน่าจะเป็นคนที่ใส่หมวกนั่นแหละ
ค่ะ
จังหวะที่เขาลงพื้นที่พอดีไปเจอแกแกก็ไม่ยอมนะแกยังมาแบบว่าทำประชดประชันใส่อีกนะ
เออ
แกก็ยังเอาอาหารนกอะไปโปรยใส่หน้าบ้านเพื่อนบ้านแกอย่างนั้นนะแกมาวางไว้อย่างนี้แล้วแกก็เอาเนี่ยแผ่นพลาสติกมากลบไว้อย่างเงี้ยแล้วพอมันก็ค้างเติ่งเงี้ยมันก็เน่ามันก็อุดตันอย่างเงี้ยนะคะกองเศษข้าวอาหารนกแล้วนกมันก็มากินแล้วมันก็ไปขี้ใส่หน้าบ้านขออภัยค่ะคุณจรยุทธ์เนี่ยเพื่อนบ้านนี้นะคะ ที่อยู่ใกล้กับคุณป้าศรีเนี่ยแกก็บอกแกไม่รู้จะทนยังไงแล้วแกทำอาชีพขายอาหารเสริมเพื่อสุขภาพอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งภายในบ้านแกมันจะต้องเก็บอาหารเหล่านี้ไว้เป็นอย่างดีอ่ะมันเป็นอาหารเสริมเพื่อสุขภาพอ่ะ
อืม เออ
แล้วมันมีขี้นกมีกลิ่นอะไรต่างๆตรงนี้นะคะแกก็เอาข้าวสุกบ้างอาหารนกมาโปรยนะคะเกลื่อนพื้นถนนเนี่ยนกพิราบมันก็มากินเกาะบนหลังคาบ้านอาหารที่มันค้างเติ่งอยู่มันก็หนูดมันก็เน่านะคะทำยังไงแกก็ยังเหมือนเดิมอ่ะ
เออ
เนี่ยจังหวะที่เขาลงพื้นที่แล้วไปเจอแกแกก็อธิบายจดๆแล้วก็นู่นนี่นั่นของแกนะ ทีนี้เนี่ยเพื่อนบ้านอีกคนนึงเนี่ยบอกว่าทุกคนเอือมระอากันแกไปหมดแล้วก็คือแกเป็นอย่างนี้มาตั้ง
อืม
5-6 ปีแล้ว
ค่ะ
นอกจากเรื่องอาหารนกแล้วแกเอาขี้แมวแกล้างขี้แมวหน้าบ้านด้วยนะ
แล้วมันก็จะไปโดนบ้านคนอื่นถูกไหมเหมือนแบบล้างบ้านตัวเองให้สะอาดมันก็ไหลไปบ้านคนอื่น
ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยทำหนังสือข้อตกลงกันแล้วนะว่าจะไม่ทำอีกแต่แกก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกจนเขาก็ไม่ไหวอีกแล้วเนี่ยเขาก็ต้อง
อ๋อ
ติดกล้องวงจรปิดว่าแกมาทำอย่างนี้อีกแกก็ไปทำลายกล้องวงจรปิดเขาอีกนะ
อา
จนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย ต้องลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ให้แกทำหนังสือเนี่ยบันทึกข้อตกลงว่าจะไม่ทำแล้ว
ค่ะ
มันเป็นประเด็นที่น่าปวดหัวมากแต่ว่า มันก็เป็นประเด็นที่จริงๆถ้าเกิดว่ามันร้ายแรงนะมันถึงขั้นถึงชีวิตกันนะ
อืม
จากที่เราเคยเห็นหลายๆข่าวอ่ะ
อ๋อฆ่าฟันกันเพื่อนบ้านอย่างเงี้ย
ทะเลาะกันเพื่อนบ้านพอมันเก็บสะสมมันเครียดอะไรอย่างเงี้ยมันระเบิดลงแบบฟิวขาดเนี่ยมันนำไปสู่ของการเรื่องของการทำร้ายอะไรกันได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่กันก็น่าจะแบบนึกถึงใจเขาใจเราเนาะป้าเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ยิงบุกยิง ค่ะ เออ อืม